สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันที่เจ็ดเดือนสามปีหกแปดนะครับนะครับผม เอ่องวด ที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเนาะงวดของวันที่ห้า สามตัวบนหนึ่งหกศูนย์ สองตัวล่างสองหนึ่ง งวดที่แล้วนี่ผมให้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองออกมาสองหนึ่งนะ นะถ้าพี่ๆท่านใดเอาตัวเด่นมา จับคู่กันนะก็น่าจะได้อยู่นะครับนะ ก็ก็ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้เนาะ ให้หนึ่งกับสองออกมาสองหนึ่ง เอ่อสำหรับสามตัวนะครับสามตัว นะสามตัวเสียดายเนาะ มีหนึ่งนะมีหนึ่งมีเก้ามีศูนย์นะ ออกมาหนึ่งหกศูนย์ กลับหัวกลับหางเลย เก้ากลายเป็นหก สามตัวก็ได้แค่เกือบเนาะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ หวยลาวพัฒนาวันนี้ก็ ขอให้มี สามนะสามกับสี่ สามกับสี่นะครับก็จะมี สามก็จะมีสามหก สามเจ็ด สามหกสามเจ็ดสามหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่ง กันนะครับ กันนะครับก็จะมี สาม สอง สี่สอง อ่ะสามห้าแล้วก็สามแปด สามห้าสามแปด สำหรับตัวฟันคิดว่าน่าจะเป็นสามนะ ขอให้มีสามมาเนาะตัวเน้นก็จะมี สามหกสามเจ็ดสามหนึ่งแล้วก็ สี่หกนะ งวดที่แล้วนี่หกมา หกมา หกมาบนเนาะแล้วก็ หกตัวแล้วแล้วผมหกตัวก็ออกหกหก จะเหลือหกมาไหมเนี่ย ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวได้แค่เกือบตลอดเลย สามหกเจ็ด สามหกหนึ่ง สามหกสอง สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสองแล้วก็สามหนึ่งสอง สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ